สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาสอนการนำเข้าบัตรจาก QR Code กันนะคะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามน้องจ๋าด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องหา QR Code ของบัตรนะคะ ที่เราอยากได้ที่เราจะโหลดมานะคะ เราหาง่ายๆจาก Google ก็ได้ค่ะ หรือใน IG ก็น่าจะมีเยอะนะคะ กดเลยค่ะ พิมพ์คำว่า QR code นะคะ QR code บัตรนะคะ ibispaint นะคะ แล้วก็ค้นหารูปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะเลย อยากได้แบบไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ เอาตัวนี้ลองเอาตัวนี้ เอาตัวนี้นะคะ ก็กดที่ดาวน์โหลดรูปเลยนะคะ อยากได้อันไหนก็กดดาวน์โหลดตรงรูปเลยนะคะ ดาวน์โหลดแล้วนะคะ ดูเข้าไปกดเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ ถ้าแอปนี้จะมีเยอะ ถ้าเราไม่ได้ดาวน์โหลดแอปเราก็โหลดในนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ กดผิดนะคะ แป๊บนึงนะคะ กดออกแป๊บนึง เมื่อกี้กดผิด จะโหลดเป็นของตัวต้นไม้นี่นะคะ เนี่ยค่ะ กดจุด3จุดที่อยู่มุมซ้ายมือนะคะ ข้างบนต้นไม้จะมีปุ่มแชร์ แล้วก็จุด3จุด เราก็กดจุด3จุด แล้วก็ดาวน์โหลดรูปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีดาวน์โหลดเราจะมีขึ้นชื่อ เราไม่ต้องแก้ไขก็ได้ค่ะ กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะมีเยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็หาอันที่เราอยากจะได้นะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะโอเค มันก็จะกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะมีเครื่องหมายถูก อันนี้จะโหลดให้ดูนะคะว่าถ้าโหลดรูปจะโหลดยังไงนะคะ กดจุด3จุดเหมือนเดิมนะคะ ดาวน์โหลดค่ะ กดดาวน์โหลดเลยจ้า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วไม่ต้องเปิดดูก็ได้ อันนี้ ลองดาวน์โหลดอันนี้ก็ได้ จะมีเยอะนะคะให้เราโหลด ลองดูอันนี้ก่อนนะ ก็หาที่เราชอบนะคะ จะโหลดตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดเลยค่ะ เห็นสีมันสวยดี ก็เลยจะลองโหลดมาดู นี่ไม่เอา ก็เลือกหาเลยนะคะ อันนี้นะคะ ดาวน์โหลดรูปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะดาวน์โหลดรูป เราก็กดออกเลยนะคะ ถ้าเราพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาโหลดใหม่ก็ได้ กดออกเลยค่ะ เข้าแอป ibispaint นะคะ กดแกลเลอรี่ของฉัน กดสร้างใหม่ก็ได้ค่ะ กดตรงพู่กันนะคะ นี่ค่ะ กดตรงแปรงสีนะคะ กดจุดข้างบน3จุดมุมขวานะคะ ขวามือค่ะ กดนำเข้ารหัส QR code พู่กันนะคะ เอาตัวนี้เข้าก่อน กดโอเคค่ะ ลองมาทดลองดูนะคะ นี่ค่ะ นำเข้าต่อเลยนะคะ กดตรงแปรงสี กดจุด3จุด นำเข้าพู่กัน เอาตัวนี้ นำเข้าพู่กัน ต่อไปนี้โอเคค่ะ ลองเปลี่ยนสี ตัวนี้ ลองวาดดูนะคะ ได้ไหมคะ สวยงามค่ะ ต่อมา กดตรง พู่กันนะคะ กด เข้ามาเลยค่ะ นำเข้านะคะ ลองดูสีเยอะๆ โอเคค่ะ ลองดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ กด แปรงสี นำเข้านะคะ อันนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้ ก็ออนใหม่นะคะ โอเค เรานำเข้า ก็จะประมาณนี้นะคะ มันง่ายมากแล้วก็ QR code บัตรก็จะมีเยอะมากค่ะ ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็ ลองไปหา รูปเลือกดูนะคะ ว่าเราชอบอันไหน เราก็สามารถโหลด หรือนำเข้าลงใน แอป ibispaint ได้เลยค่ะ คลิปนี้ ก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ